สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Red Light A Star is Porn กันนะครับผม เป็นบอร์ดเกมนะครับผมที่นำเอาธีมของภาพยนตร์เฉพาะทางนะครับ จาก Pornhub Presents นะครับผมมาทำเป็นบอร์ดเกมนั่นเองนะครับ เป็นเกมการ์ดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าขอบอกไว้ตรงต้นทางว่าเกมนี้ สิบแปด บวกนะครับ มีฉากบางฉากที่ยังไม่เหมาะกับเยาวชนนะครับ ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม วิจารณญาณนะครับผมนะครับผม เดี๋ยวดูอุปกรณ์กันดีกว่า อุปกรณ์นะครับ จริงๆก็มีแค่การ์ดสามกองเนี่ยแหละครับ การ์ดกองแรกคือการ์ดนี้ครับผมเขาเรียก main deck การ์ด main deck เนี่ยมันจะมีตั้งแต่การ์ด character นะครับ แล้วก็การ์ดพวกอ่า event card นะครับผม การ์ด movie นะครับจะเป็นการ์ดหนังนะครับผมอ่าภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์นะครับ เอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับผม การ์ด award จะเป็นการ์ดรางวัลพิเศษนะครับผมก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขในการได้รับ award มา นี่คือภาพรวมของเกมนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูตอน setup ดีกว่าครับ ตอน setup นะครับเราก็จะมีการสับกอง Movie Award แล้วก็มีการสุ่ม character มาก่อนนะครับเขาเรียก porn star นะครับ แต่ละคนคนละหนึ่งใบอีเวนต์สี่ใบ จากนั้นนะครับเอาทั้งสองอย่างมาผสมเป็นกองเดียวกันนะครับ อันนี้ผมทำไว้เสร็จแล้ว porn star คืออะไรครับ porn star คือตัวละครที่มีพลังค่าพลังฝั่งซ้ายขวานี่เองนะครับ อันนี้เหมือนพลังโจมตีป้องกัน แล้วก็มีค่าชื่อเสียงสองดาวนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ตัวละครนะครับผม ตัวละครค่าพลังตรงนี้เขาเรียกว่า charisma คือค่าความแบบหลงไหลได้ปลื้มค่าแบบความงามความเสน่ห์อะไรเงี้ยครับส่วนตัวนี้จะเป็นค่า nerve ค่าสติพลังนะครับผม มันใช้ประโยชน์ในการเล่นนิดหน่อยนะครับในเกมนี้นะครับ คราวนี้ตอน set up เสร็จตรงนี้ปุ๊บแต่ละตาก็จะผลัดกันเล่นนะครับ โดยที่ผู้เล่นคนแรกนะครับ จะดูคนที่ดู Pornhub หรือว่า porn star เกี่ยวกับพวกนี้มาล่าสุดนะครับผมจะเป็นคนเล่นก่อน คนเล่นก่อนจะไม่ได้จั่วการ์ด หลังจากนั้นทุกคนจะได้จั่วการ์ดคนละสองใบเข้า turn ในแต่ละ turn นะครับผมเราจะสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือการ์ดพวกนี้กับการ์ดอีเวนต์เล่นได้ไม่จำกัดครับ ลงมาก็ได้เลย เล่นการ์ดอีเวนต์เท่าไหร่ก็ได้ แต่ action ที่ตัวละครสามารถทำได้นะครับหนึ่งตัวมีทั้งหมดสี่อย่าง action แรกครับผมคือเล่นหนังครับ ส่ง porn star เราไปเล่นหนังครับผม โดยที่มีเงื่อนไขว่า porn star เราต้องมีชื่อเสียงนะครับ อย่างน้อยสามดาว ตัวละครที่สองดาวเล่นไม่ได้ สิ่งที่เขาทำได้คือเขาต้องหานักแสดงเพิ่ม หรืออัปเกรดตัวเองให้เล่นได้ ช่วงแรกอาจจะไม่มีการอัปเกรด เพราะการอัปเกรดอยู่ใน movie ครับ ดังนั้นเราต้องทำการหานักแสดงเพิ่ม เช่นเรามีตัวละคร สองสาม ตัว เล่นนักแสดงร่วมกันเพื่อไปเอาการ movie มานะครับ เหมือนไปจ้างเอานักแสดงไปเล่นละครนั่นเองเล่นหนังนั่นเอง การนักแสดงนะครับผม ไอ้การ์ดหนังเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบ อย่างใบนี้ก็จะเพิ่มอัปเกรดดาวให้เก่งขึ้นนะครับผม อย่างใบนี้ก็เพิ่มค่าพลังของ Attack ไอ้ Defense ใบนี้เพิ่ม Attack นะครับผม ก็แล้วแต่ว่าใบไหนจะเพิ่มพลังอะไรนะครับ เดี๋ยวเพิ่ม Attack Defense อะไรเดี๋ยวผมบอกอีกทีเนาะ การเข้าไปแสดงหนังก็ สั่ง Exhaust นะครับผมก็คือตะแคงข้างนี้นั่นเอง action ที่สองครับผมคือไปรับ award ก็เหมือนกันครับ ร่วมมือกันได้หลายตัวได้ award ก็จะใช้เงื่อนไขเหมือนกันคือ นี่ครับ มี สี่ ดาว สี่ ดาว หก ดาว แปด ดาว ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะไป award นะครับ คุณต้องมีค่าพลังนะครับผมดาวชื่อเสียงเนี่ย อย่างน้อย สี่ ดาวก่อนในใบแรก ใบที่ สอง สี่ ดาว ใบที่ สาม หก ดาว ใบที่ สี่ แปด ดาว award ได้มาแล้วจะขึ้นมือนะครับผมเป็นเอฟเฟกที่เราจะได้ใช้ตอนไหนก็แล้วแต่นะครับผมจะใช้ก็ได้ ถ้าถ้าใช้ก็นำกลับไปสับเข้ากอง ถ้าไม่ใช้ก็ไว้ในมือ เกมนี้ชนะกันที่ award ครบ สี่ ใบชนะเกม แต่ award ส่วนใหญ่จะเป็นเอฟเฟกที่โกงมาก เอาไว้สำหรับพลิกเกมเลยนะครับผม action ที่ สาม ที่ทำได้คือ outshine ครับ outshine คือ เอาตัวละครเราไปตีตัวละครเขาครับ โดยเอาค่าพลังสีแดงไปตีสีเขียวครับ ถ้าเท่ากันหรือมากกว่า คนคนนี้จะถูกขับไล่ออกจากวงการ เหมือนกับประมาณแบบไปตบตีแย่งชิงสู้กันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถูกออกจากวงการไปเลย ซึ่งเห็นว่าค่าพลังเราสู้ไม่ได้ตอนนี้ใช่ไหมมันน้อยกว่าสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องใช้การ์ด movie ครับมาอัปเกรด คราวนี้ถ้าตีได้ออกจากวงการไป ถ้าตัวละครมี movie อยู่ movie นั้นจะเข้าไปใต้กองจั่วครับสองกองนี้ไม่มีกองทิ้ง มีแค่กองนี้เท่านั้นที่เล่นแล้วมีกองทิ้งครับ กองนี้ใช้แล้วเข้าสับ กองนี้ใช้แล้วไว้ใต้กอง นี่คือ action ที่สาม outshine action ที่สี่สุดท้ายครับ ใช้ความสามารถของตัวละครครับผม อ่านักแสดงบางตัวนะเดี๋ยวผมหยิบให้ดู มันจะมีข้อ action อยู่เนี่ยเช่นตัวนี้ครับ นี่คริสตัลนะครับผมความสามารถคือเป็น action เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ action ได้ แต่ถ้าเป็น reaction อย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นเอฟเฟกที่นะครับตอบสนองตอนที่เกิดเหตุการณ์ เช่นอันนี้บอกว่าให้เรา discard one event card จาก hand ครับ เพื่อ trigger ability นี้ ใช้ ability นี้เมื่อตัวละครเนี้ยถูก push out the game ก็คือ ไม่ว่ากรณีที่โดนโดนโดนแบบ outshine หรือโดนอะไรก็ตาม จะให้ discard another porn star ของตัวเองที่เรามีแทนตัวนี้ก็คือแบบว่าตัวนี้ไม่ตายอยู่ยั้งยืนยงอยู่ยาวนะครับผม อย่างตัวนี้คิด action คืออะไรครับ action ก็จะบอกว่าใช้ manipulate power ก็คือพลังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะล้างสมองของคริสตันนะเพื่อ force ให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับทำ action ประหนึ่งว่าเธอเป็นหนึ่งในตัวละครของคุณ สั่ง tap สั่ง exhaust ของสามารถตัวนี้ เลือกใช้ skill เพื่อนได้นะครับผม สามารถ outshine another porn star ได้ด้วยนะครับ หรือใช้ความสามารถของ personal ability ก็ได้เป็น action ก็คือสั่งให้เขาตีกับเพื่อนเอง หรือว่าจะสั่งยังไงก็ได้ นี่คือเก่งมากตัวนี้แต่ fame ต่ำคือความสามารถบางตัวดีแต่ชื่อเสียงน้อยก็มี บางตัวความสามารถโคตรไม่มีอะไรเลย อย่างเช่นตัวเนี้ย นี่ ตัวนี้เขาบอกว่าไม่มีความสามารถเลยเลยครับ แต่เขามีชื่อเสียงโด่งดังนะครับผม เกมนะครับก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือเล่นการ์ดเท่าที่พอใจเล่น action ของตัวละครแต่ละตัวนะครับ หรือผ่านอะไรก็ได้ ตาถึง turn ตัวเองจั่วสองใบเล่นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีใครเก็บ award ครบสี่ใบ ชนะเกมทันที ถ้าไม่มีก็เล่นไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเราเล่นจนกระทั่งการ์ดกองนี้หมดแล้ว มันไม่สับใหม่นะ มันจะเข้าสู่ phase ที่เรียกว่า Final Showdown ครับ Final Showdown เนี่ยจะไม่มีการ์ดแล้ว เราต้องพยายามเล่นเท่าที่มีอยู่ในมือตอนนี้หรือที่สะสมอยู่ เกมนี้ไม่มี hand limit ดังนั้นสะสมเท่าที่ได้ก็สะสมตลอดเลยครับ จากนั้นเราทำการแข่งกันตีกันเก็บ award กันไปเรื่อยเหมือนเดิมปกตินี่แหละ แต่ถ้ามีใครก็ตามครับที่อยู่ดีๆก็โดนเอาชายออกไปหมด การ์ดตรงหน้าไม่มี porn star แล้วจะถูก eliminate จากเกมเลยครับ ปกติถ้ายังไม่หมดกองยังมีได้อยู่ไง แต่พอหมดกองปุ๊บมันไม่มีตัวลงใช่ไหมก็ถูกกำจัดออกจากเกมไปเลย คนที่เหลือรอดคนสุดท้ายคือเป็นผู้ชนะ หรือตอนระหว่างเล่นเอา Final Showdown เก็บสี่ใบก็ชนะเช่นเดียวกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของ Pornhub นั่นเองครับผม ก็ผมยกตัวอย่างการ์ดบางใบมา ผมก็คิดว่าก็ค่อนข้างเสี่ยงนะ ที่จะแบบโดน YouTube ห้ามนะครับผมดังนั้นก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอเนอะว่ามันมีการ์ดประมาณไหนบ้างนะครับ ยกตัวอย่างตะกี้เห็นแล้วเนาะว่ามีตัวละครที่แบบอาจจะมีฉากแบบ อ่า อย่างว่าด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมมีอย่างว่าด้วยก็อาจจะแบบติดเรทนิดนึงนะครับผมแต่เป็นภาพ art อาจจะไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นเกมที่อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ธีมน่าสนใจแล้วก็มีความแบบวาไรตี้พอสมควรในเรื่องของอ่าระบบเกมนะครับ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าซื้อเกมนี้มาแล้วอยากเล่นว่ามันมีแบบฉากแบบอย่างว่าหรืออะไรพวกนี้นะ คิดผิดนะ เพราะเกมนี้นี่บอกเลยว่าเป็นเกมการ์ดค่อนข้างขนาดแท้เลย แค่เอาธีมมาใส่แล้วให้อินธีมไม่เฉยแต่ว่าตัวเกมอะครับ เป็นเกมการ์ดหนักๆมากๆนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวเกมอะไรคอยติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ